นี่คือการให้อาหารหมูนะครับหมูป่านะครับ เอามันให้กินเลยครับนี่ครับหมูป่านะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนั่นน่ะเอามาเอามาสว่างสว่างนี่ยุยี่
สว่างใช่ไหมคะอยากมาให้ตรงนี้
เออ เออใช่ใช่จะได้เห็นมัน มาแล้วมาแล้วเอาเอามาทางนี้มาทางนี้ เอามาสว่างสว่างหน่อย
เขาบริจาคมันให้เราอาหารสัตว์อ่ะ
อืม เอาทางนี้
นี่นะ
เนี่ยอยู่ดิเนี่ยไฟสว่างสว่างนี่เออ
ไม่ทราบอ่ะ
โอ้ไม่ได้สับให้มันมันกินหมดบ่
กิน
เนาะผมจะปักหลักอยู่ตรงนี้ ฮะ
ใหญ่ๆมันก็กิน
บางตัวนี่เก็บเข้าไปไว้ในป่าบ่ เออเอาไว้ตรงนี้ละไว้ใกล้ๆนี้ไม่ต้องไว้ในป่า เออตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นี่ครับวิธีการเอาอาหารให้หมูนะครับนี่ดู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  อ่าต้องดูแลมันนะครับ หมูป่าเอาไหมเอาตรงนี้อยู่เดียวตรงนี้แหละ เออ นี่ละ มันมันมาไหม มาเร็ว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  มามามาเราเราก็ขยับมานี่หน่อยใช่ไหม
ฝุ่นเข้าสู่นะ
ฮะ
ฝุ่น
มาแล้วมาแล้ว หมูป่านะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ หมูป่าหมาปู หมูป่าป่าจริงๆนะครับนี่ครับปากแหลมมากเลยเนี่ย
เนี่ยมาใหม่ๆเมื่อกี้
เนี่ยเนี่ยปากแหลมมากเลยนะ
ข้อเท้าขาด
ไหน
มันมีตัวใหม่อีกที่ขาขาดมาอีกนะ
อ๋อ
ตัวรุ่นรุ่น
เออ หมูป่าหมาปูอ่าไม่ชี้เอาข้าวให้แล้ว อืม นั่นเอาเอาเอาให้ทางนี้ไม่ชี้ หลวงพี่จะได้เห็น อืมเออ นั่นโอ้โหให้ทั้งข้าวให้ทั้งมันนะครับ หมูป่าหมูป่า มาเยอะแยะหมดแล้ว โยมสุ เอาไปฉายส่องดิ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออนั่นมานี่นี่มันดูดู โอ้นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้อยู่ใหญ่เนาะ
ขาขาขาด
ขาขาดหนึ่งขาด้วยเนี่ยเจอบ่วงนี่เห็นยังเออน่าสงสารนะครับ
มันมีอีกตัวนึง
มัน
ข้อเท้าขาดแล้วก็ตัวเล็กข้อเท้าขาดอันนี้ อันนี้สูงขึ้นมาหน่อย
โอ้โหแล้วแล้วใครไปเจอ
มันมากินที่นี่คือตั้งแต่เห็นเนี่ย
โอ้
มันขาดหลายตัวแล้วข้อเท้า
โอ้เนี่ยเนี่ยมีมีพานนะครับมีพานมาใส่บ่วงฮะ หมูลาดมาได้ นี่ขาขาดเลยครับเออโอ้ยให้รอดพ้นปลอดภัยเด้อกินห้าร้อย อืมมาแล้วมาแล้วกินซะกินซะ อืมนี่ครับหมูป่าวัดเขาสลานะครับเยอะแยะไปหมดแล้ว อืม นู่นไปกินทางโน้นไปกินทางโน้นมาทำไมที่นี่ไปนู่นเออไปไปไป มันชอบกินข้าวนี่
มันไล่กันน่ะมันก็เข้ามาใกล้ไม่ได้ตัวไหนตัวก็ไปอยู่ปลายแถวใช่ไหมต้องเอาไฟไปติดตรงนู้น
เออเออเออ เออ
มันถึงจะมองเห็น
ใช่เอาสปอตไลท์ใส่ตรงนู้นเลยเนาะ
เนี่ยใส่ต้นนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านฤทธิ์จัดการหน่อยสปอตไลท์ต่อไฟฟ้าเลยเนาะ เนี่ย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 
เวลาเราเลี้ยงอะมันจะได้มันจะได้ไม่ออกันที่นี่เนี่ยมันจะได้กระจายไปถึงนู่นไง
อืม ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตัวไหนที่มันกลัวไม่ไม่คิดถึงต้องไปเลี้ยงหน้ากุฏิอาจารย์โต๊ะ
ไอ้ไอ้นี่นี่นี่กี่ปีเนี่ยนี่โตนี่ประมาณปีเนาะ
ไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
เล็กๆเนี่ย
อืมปีหนึ่ง
นี่นะ
ปีนี้
ไม่ถึงอันนี้มันอย่างนี้นะไม่ถึงสามเดือนนี่
อ๋อ ตัวนี้นะ
ไอ้อย่างเงี้ยถึงจะเป็นปีสองปีสามปีนี่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โหนี่
อย่างเงี้ยน่าจะสามปี
อันนี้ตัวใหญ่มาก
เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ถึงปีเด็กสามเดือนสี่เดือนนี่
อันนี้หมูป่าจริงๆเนาะหน้ายาวนี่
เฮ้ยไปเนี่ยทีนี้แล้วไม่มีใครมาเทปูนให้ไม่กินมันก็ฟุ้งอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้ เออนี่เทแล้วยัง
ไม่ได้เท
อ๋อ
ไม่มีใครมาเทให้
เดี๋ยวก็ให้โยมชายมาใจเย็นตอนนี้
เขาบอกว่าเขาไม่
รถพัง
เขาบอกว่ามันจะต้องมีรถรถรถขนปูนมาแล้วรถมันเข้าตรงนี้ไม่ได้รถมิกอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีใครมาช่วย เขาก็จอดแล้วตรงนี้เนี่ยฟุ้งแล้วบอกหลวงพ่อเนี่ยดินมันน้ำซอบมันมันดินมันหายไปเยอะแล้วแล้วก็มันฟุ้งอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือถ้าเราเทบริเวณกว้างหมูมันก็จะได้กินคือ
ไอ้ไอ้
ถ้าหวานไปอย่างเงี้ยมันจมดินไง
ไอ้นี่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มประชากรมันมาใช่ไหม
ไอ้รุ่นเก่าก็หายไปแล้วรุ่นใหม่มา
อืม
รุ่นเก่าๆแต่ก็ยังจำได้ก็มีไอ้เป๋
มันไปตายในป่าเนาะ
เป๋มันก็
เนี่ยเนี่ยดูดิ
ไม่บางทีมันมาไม่ได้เพราะว่าไอ้ตัวใหญ่ๆไล่กัดไล่กัดมันก็เข้าไม่ได้ไง
อืม อืม
เดี๋ยวนี้หมูใหญ่ออกมาเยอะนี่ มันมันไล่กัดแล้วก็นู่น
มาแล้วนะครับโอ้โห
ที่อยู่ตรงโน้นก็มีนี่ซุ่มอยู่ตามป่าเงี้ยมาไม่ได้เพราะเขาไล่
เออ
ไม่กล้าเข้ามาก็ไม่ได้กินหนึ่งจนกว่าพวกนี้จะอิ่มหนีเข้าป่าหมดมันก็จะออกมาดึกๆบางทีก็จะสำรองไว้ดึกๆเนี่ยเอาไว้ให้เขาอีกไง
อืม เออดีแล้ว
เนี่ยมันก็ถึงต้องหุงข้าวหลายรอบไง
เออนี่ ให้หมูป่า
เนี่ยทีนี้พื้นที่มันแคบแล้วทีนี้พอออกมาเยอะมันจะต้องเทปูนออกมาถึงนี่มันจะได้กันแล้วติดไฟตรงนู้นมันจะได้กระจายอย่าให้มันเบียดกัน
อืม นี่เยอะแยะไปหมดประมาณโอ
เพราะว่ามันตัวตัวตั้วตัวที่มันโดนกัดมันก็ไม่กล้าเข้าใกล้มันก็ไม่กินมันก็เขาไล่ในบางทีไล่ไปในป่าเนี่ย
ย อืม
มันมีมีตัวหนึ่งไอ้เหลืองไม่ต้องกินอ่ะไล่เขาไล่ทั้งคืน
อืม นี่แหละหมูป่าวัดเขาสลานะครับเยอะแยะไปหมด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทั้งคืน
กินทั้งมันกินทั้งข้าว
มันมันตอนนี้มันถ่ายไม่เห็นหรอกมันมืดมันต้องเป็นสักประมาณ
อืมโอเคนี้ละเนาะใครอยากจะดูก็มาเชิญมาเลยฮะวัดเขาสลา สุรินทร์บัวเชษ ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษ
เห็นแต่ตาแดงๆ
เชิญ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 